พาแม่มากินข้าวหน้าเนื้อร้าน Kinniku Gyudon แม่อยากกินมากบอกว่าสั่ง Delivery ไหมบอกไหนๆก็ไหนๆแล้วไปไปถ่าย vlog กันไหมทำไมถึงอยากกิน Kinniku Gyudon อ่ะ
ไม่ได้กินมานานแล้วแค่นั้นเองก็คิดถึง
คิดถึงไหม รสชาติเป็นไง
อร่อยดี
เค็มๆนะเป็นที่ถูกอกถูกใจสำหรับคนที่ชอบเนื้อโดยเฉพาะแม่ที่ชอบเนื้อเค็ม
เออ เออ
ที่สั่งไปนะฮะก็คือข้าวหน้าเนื้อคินิคุแล้วก็สั่งกระเจี๊ยบเพิ่มแล้วผมมาสั่งเนื้อเพิ่มด้วยก็ขอน้ำเนื้อเขาด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมมันถึงอร่อยคืออยากจะเล่าให้ฟังว่าร้าน Kinniku Gyudon เนี่ยมันเป็นร้านของเพื่อนที่ชื่อ
ไม่ต้อง
ไอ้โต้งกับไอ้นุ่นสองคน
อืม
เป็นเพื่อนตั้งแต่ประถมเขาก็มาเปิดร้านด้วยกันเนื่องจากว่ายายโต้งเนี่ยเป็นถ้าจำไม่ผิดนะโต้งมันเล่าว่าเป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็ทำข้าวหน้าเนื้ออร่อยมันก็เลยเอาสูตรยายเนี่ยมาทำข้าวหน้าเนื้อให้เรากินกันโดยจุดเด่นเนี่ยมันจะมีเรื่องของกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบสดนะฮะให้เราเอามาใส่ในข้าวหน้าเนื้อแล้วกินแล้วมันจะหนึบๆอร่อยอร่อยเพราะงั้นทุกครั้งเนี่ยผมก็ต้องสั่งกระเจี๊ยบเพิ่มเอาให้มันแบบเยอะๆสะใจไปเลยชอบกระเจี๊ยบอ่ะ
ชอบกระเจี๊ยบมอน
เออแล้วแม่ไม่ได้เรียกว่าร้าน Kinniku Gyudon นะแม่เรียกว่าอะไร
ร้านไอ้โต้ง
<laughs> ตามนั้นครับเดี๋ยวรอดูอาหาร
หอมมากเลยน่ากินน่ากิน <laughs> เขาบอกว่าให้กินข้าวน้อยๆกินโปรตีนเยอะๆ
เอาไหนอะ
เขาคุณหมอเขาบอกมีให้ให้ไปจิ้มใช่ไหม
เอาราดก็ได้
อืมนิ่มนุ่มแล้วก็หอม
อันนี้นะครับน้ำเนื้อที่ขอเพิ่มเข้าไปเอาราดข้าวก็ได้หรือจริงๆ
ไม่ราดไม่ราดไม่ราด
จิ้มเนื้อเอาก็ได้ข้าวจะได้ไม่แฉะนะแล้วก็กระเจี๊ยบนะครับเทเลยไหม
ใช่ ไม่ไม่เอาเดี๋ยวค่อยๆจิ้ม
อ่ะค่อยๆจิ้มอ่ะค่อยๆกิน ของผมเป็นข้าวหน้าเนื้อมายองเนสนะฮะเป็นแบบนี้ก็คือใส่มายองเนสแล้วก็ผมต้องสั่งกระเจี๊ยบเพิ่มเข้ามาด้วยเพราะว่ากระเจี๊ยบมันอร่อยผมจะกินไม่เหมือนแม่ก็คือผมจะเทกระเจี๊ยบเข้าไปเลยด้วยความฟินนะฮะ แล้วก็เทกระเจี๊ยบไปปึ๊บ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีเนื้อพิเศษด้วยสั่งเนื้อพิเศษมาเพราะว่าเนื้อมันอร่อยไงคือความรู้สึกผมอ่ะมันจะเป็นรสชาติที่แบบเค็มๆมันๆหนึบๆเวลามีกระเจี๊ยบนะครับอารมณ์เหมือนถ้าใครชอบกินเนื้อเค็มอ่ะมันจะประมาณนั้นน่ะเนี่ยกินโดยยังไม่ต้องใส่น้ำเนื้อไม่ต้องอะไรนะมันก็จะเค็มๆมันๆกระเจี๊ยบจะหนึบๆแล้วก็ของผมมีมายองเนสมันก็เพิ่มความมันเข้าไปอีกส่วนน้ำเนื้ออย่างที่แม่บอกเราไม่อยากให้ข้าวเปียกเอาเนื้อเข้าไปจิ้มแล้วมากินแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็คือเขาให้ราดลงไปเลยแต่ผมว่าราดลงไปเลยแล้วข้าวมันเปียกไงมันไม่อร่อยก็เลยกินวิธีแบบนี้ประมาณนั้นแหละอันเนี้ยมื้อเที่ยงร้าน Kinniku Gyudon แม่ชอบมาก
งั้นวันนี้ก็ขอตัวรับประทานก่อน อย่าลืมมาช้อปปิ้งที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ilovetogo ดอท คอม สแลชช็อป นะคะ แล้วก็ปิดกล้อง